เอาแบบเหนียวไปเลยวะ สวัสดีครับผมโนโนลาวโนรา Channel ครับวันนี้
ลืม
<laughs> ต่อไป
จะเป็นเจ้าเว้าจะสอดมา
สวัสดีครับผมโนโนลาวโนรา Channel ครับวันนี้จะมาทำเหยื่อกุ้ง หลังจากที่คลิปที่แล้วเราไปใส่เอาเราไป ทำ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 ตุ้มกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมา ทำเหยื่อกุ้งสูตรพิเศษสูตรลับ จากข้าวเหนียว วัตถุดิบอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากมายมีแต่ข้าวเหนียวกับเอ่อปลาแดกปลาแดกนะครับผสมกันนะครับ เออ
มาเรียนหาไทยไปใส่นะโอ้ย
มาเบิ่งมาเบิ่ง
นั่น
มาเบิ่งมาเบิ่งอ่า
นี่ข้าวเหนียว แล้วก็ไทยใส่หนานดแล้วข้อสิพริกน้ำปลาร้า
นี่น้ำปลาร้านี่สูตรเฮียกุ้งกุ้งมันกินเองเลยวะ
นี่เอาไทยมาทางนี้นั่นกลายเป็น
นี่นะจ๊ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมาจีกันจีมันพ่อแหมก็ยังจี้เขาละไป
น้ำปลาร้า
ใส่เกลือวะนี่ ฮะ บ่รู้แล้ว ใส่เกลือนะ แต่คนยังเป็นแต่อยากเนาะ แซ่บเลย
น้ำปลาร้าเหม็นฉุยเลย
รอสักครู่รอสักครู่จีไปสักคราว
ตามบ่วัน
ตำแล้วเนาะ ตำให้ความเหนียวแบบโบเย่นะแบบว่าลงน้ำแล้วโบเย่นะ ว้าว พริกพริก พริก ไม่ทันใจ ใช้วิธีทางลัด โดยการเอียงเหล็กปิ้งประมาณ
สี่ห้าองศา
สี่ห้าองศา เอาอันนี้มางัดไว้ งอ นี่นะฮะ บ่หอนเลยเอามือลงไปไฟเลยบ่หอนเลย มันจีหอมก็ยังงันข้าวคั่วนี่บ่วะกุ้งก็เลยมันก็เลยกินไหม ความหอมเหมือนข้าวคั่ว กุ้งอะไรประมาณจีไปเรื่อยๆนะครับพอประมาณประมาณหนึ่ง ถึงทา อ่าน้ำปลาร้า แล้วก็ค่อยมาตำ นะจ๊ะ
บ่ไอ้บ่เป็นหยังดอกมันสิหอม
ฮะ
คือดีหอมเหมือนกันมันใหม่
ต่อไปก็ละเลงลงไปเลยละเลงปลาแดกปลาแดกลงไปในข้าวไปเลย ก้อนสีตำก็ต้องซิมกันเป็นแซ่บดิ อืม โด พริกพริกพริก พริกลงไป
<laughs> เล็กปิ้งเอียง
พริกลงไป ปิ้งแบบมินิเนาะ พริกแล้วก็ทา ทาแล้วก็พริกพริกแล้วก็ทา ประมาณจังหลอบก็ทา
นี่แน่พริกพริกถ้าแล้วก็ลงไปตำตำแล้วก็มาปิ้งใหม่
อ๋อ ตำชุดแรกก่อน ทาแล้วก็จี่หน่อยหนึ่งความหอมแล้วก็ เอาไปตำ
ไปตำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกขั้นตอนหนึง
จี้คือเอาปะ
ถ้ามันบ่มีความหอมแล้วมันต้องจี้ใหม่อีก
หอมหน่อยก็ไม่จี้ไหม
อืมอันนี้แสดงว่าจี้ได้เกือบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สุดยอดแล้วไหม ซ้ำคนกินเหรอไป
สุดยอด กุ้งกับกุ้งเล่าๆชอบกิน
ปลาแดก
กุ้งฝอย
พริกดูโหเป็นสี สีเหมือนไข่เลย สีเหมือนทาไข่เลยข้าวจี่ ว้าว อืม โอเคครับหลังจากที่กี้ไปจะเข้าถ้าปลาแดกไว้หนึ่งชุดเอามาตำเลยเอามาตำนี่ตีเข้าไปมันจะเป็นตัง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เป็นตังนี่ผมมีผมมีเงี้ยมาต่อไปลงไปนี่ กุ้งกินเบิดขึ้นมาต่อไป อืมอือหือ
อืม
บ่ปานไหน
ยังไม่พอ
เสริมความหอมอีกหน่อย ว้าว
ยังบ่ยังจี้ไปอีกบางเทื่ออาจจะจี้ฮอดสามรอบบางเทื่อมันได้แล้วก็คือสองรอบเพราะว่า
จีมันสามรอบปะติ จี้ให้ไหมวะรอบสอง
จี้ให้เป็นแบบ เหลืองไปอีก
ชุดหนึ่ง
อืม สาม
จะมีความหอมของปลาแดกครักครุ้งเลยทีเดียวเชียว <laughs> ทำให้เป็นตังมันวะ
อืม
สามารถกินได้ทั้งคืนเลยนะกลุ้ง เขาล็อกพอดีวะหอมมีดีวะ หอมห่วยๆเลย การทาอีกหนึ่งรอบ มันจะโบเข้มหรอวะกู ทำไมเข้มจังหมดเดียว รอสักครู่ นี่คือชุดสองนะครับหลังจากที่ทำการเจียแล้วก็แทะถ้าปลาแดกเข้าไปก็จะมาตำอีกครั้งหนึ่ง เงียบเงียบเงียบ ทำเหยื่อกุ้งสุดเด็ด
โบราณเขาก็ใส่
เหนียวเหนียวเหนียว
จีอีกครั้งหนึ่ง
กี่ครั้งหนึ่งบ่สามรอบอ่ะ จีข้าวสามรอบทาปลาแดกสามรอบ จีหนึ่งรอบนะครับเป็นรอบที่สาม อันนี้เป็นวิธีการนี่อย่างนี้ แพร่
แพ้แพ้
แพร่ออกแพร่ออกเพื่อ
เพื่อปิ้งข้างใน
จีข้างในมันกรอบป่ะดิ ว้าเป็นแซ่บอีนี้ อายหวนหวน อายทวนทวน เหนียวตุยตุยเลย ปีนถึงเนื้อในเพื่อทำการจีอีกครั้ง เอามาจี หนึ่งครั้งให้มันเย็นแข็งเลยดิ
อืม อ่า อ่าหยิบมาพอจอไปใช่
แล้วก็ตำได้วะ
อืม
นี่ นี่นี่ฮอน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  ตำตำชุดทั่วไทยวะ
อืม
เอาให้เหนียวเลยดิ
ปั้นเป็นก้อนเลย อืมฮะ
พอแล้วป่ะสำเนีย
เอาไปปั้น
ปั้นเป็นกลมๆป่ะ
อืม เพราะมันอันใส่ปากขวดได้
เอาไปปั้นกลมๆแล้วก็ ใส่ขวดเลยนี่ ประมาณนี้นะฮะคลึงปั้นมาแล้วก็คลึง คลึงเป็นก้อนกลมๆ อยู่ถึงเช้าแน่นอนครับดอกนี้ เพราะว่า เหนียวมาก เหนียวเป็นทั้งเลยทีเดียว อืม นี่ประมาณนี้ เท่าลูกแก้วนี้นะมั้ง ซ้ำลูกแก้วอย่างเนาะ
อืม อืม <laughs> นะพอแล้ว
อืม
เบิ่งแล้ว
อืมปั้นเป็นกลมๆแล้วก็ เอาไปใส่ในตุ้มกุ้งของเฮาอันละอันสองอัน สอดแจ้งปัด